ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมาและขอโอกาสต่อพระอาจารย์นิวัฒน์แล้วก็เพื่อนภิกษุ และขอ เจริญธรรมพวกเราทุกคน วันนี้ เสียงนี้ก็จะ ก็ ไม่ได้อยู่สักหลายวันแล้ว วันนี้ก็จะเอาประสบการณ์ ที่ได้ไปอินเดีย มาพูดคุยกันแล้วก็มาแก้ความผิดพลาดด้วย 2-3 วันนี้ที่คุย ก็จะมีจุดที่ผิดพลาด ซึ่งเมื่อวานท่านเพชรท่านได้ยินท่านก็เลยบอกว่าเนื้อเรื่องมันผิดไปนิด ผิดไป ก็เลยว่าเอาถือโอกาสนี้มาพูดแก้ด้วย แล้วก็เผื่อไว้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ฟังด้วย ในแต่ละสถานที่ของอินเดียเนี่ย ใคร แต่ละคนก็ไปเนี่ยอาตมาไม่รู้หรอกนะว่าแต่ละคนเขาได้ประโยชน์อะไรกันบ้าง แต่ส่วนอาตมาไปเนี่ยมาพยายามจะ สงบจิตแล้วก็ จิตใจตัวเองแล้วก็พยายามที่จะ สัมผัสกับธรรมะของพระองค์ ในแดนต่างๆ ทำเหมือนว่าเราได้อยู่กับพระองค์และพระองค์ได้ทรง แสดงธรรมสอนธรรมยังไงบ้าง ก็ในที่ที่หนึ่งที่จะเอามาพูดเนี่ยมันเป็นที่ที่ พระองค์เนี่ยทรงทำทุกขกิริยาเนี่ยถึง6 ปี ซึ่งมีความลำบากมากในการบำเพ็ญเพียรนั้น ถึงขั้นแบบว่าโอ้ถ้าทนอีกนิดนึงก็คือ ท่านคงไม่ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่ คงดับขันธ์ก่อน แต่ว่าคงไม่ได้มีพระเจ้ามาสอนธรรมเรา แต่เมื่อไปเนี่ย ใน สิ่งที่คนหลายๆคนหรือคนทั่วไปไป ก็จะมองกันแค่ว่ามันเป็นสถานที่ที่พระองค์เคยบำเพ็ญเพียรอย่างยิ่งยวด เรียกว่าไม่มีใครเหนือกว่าพระพุทธเจ้าแล้ว ในการที่จะทำทุกกิริยาไม่มีใครเหนือพระองค์แน่ คนก็จะไปกราบไหว้ความเพียรความพยายามความอดทนของพระองค์ แต่ส่วนอาตมาเนี่ยมันจะนึกว่าเอ๊ะแล้วทำไม พระองค์ถึงจะต้องลำบากขนาดนี้ การที่พระองค์จะตรัสรู้เป็นพระเจ้าได้ ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ ก็เลยสอบถามกับพระอาจารย์สิริมั่งท่านเพชรมั่งแต่เวลาคุยกันเนี่ยมันเดิน พอเดินคุยกันไปมันก็เลยฟังได้ยินมั่งไม่ได้ยินมั่งก็เลยเข้าใจได้ไม่หมดเพราะโดยปกติเนี่ย อาตมาจะไม่ใช่คนที่ชอบอ่านหนังสือ หรืออะไรมากนะแต่ถ้าสงสัยก็อยากจะรู้ก็จะถาม เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย ในเนื้อเรื่องต่างๆในเหตุการณ์ต่างๆของพระองค์ก็ดีหรือของธรรมวินัยก็ดี สิ่งที่พระองค์ทรงบัญญัติก็ดี ล้วนแล้วต้องมีเหตุทั้งหมด ทีนี้ก็เลย ก็เลยคิดแล้วก็เลยถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระองค์มาสร้างบุพกรรมอะไร พระองค์มีบุพกรรมอะไรเกิดขึ้นทำไมพระองค์ ต้องทำทุกกิริยาด้วย ทั้งที่ บุญบารมีการสั่งสมบารมีของพระองค์นี่ ขึ้นชื่อว่าเต็ม30 ทัศนี่ไม่มีใครเกินพระพุทธเจ้าแน่นอน พระโพธิสัตว์ที่ก่อนจะเป็นพระเจ้านี่สะสมบารมีมาไม่ใช่น้อย ปัญญาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย แต่พอ มาบำเพ็ญเพียรปฏิบัติแล้วเนี่ย การที่จะต้องหาทางหลุดพ้นเนี่ย มันก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่าง เหมือนกับจะต้องลองในสิ่งที่ บุคคลในยุคนั้นสมัยนั้นเขานิยมกันเขาทำกัน ก็ท่านก็เลยบอกว่าพอไปหา จากการที่ได้ฟังแล้วก็เลยลองไปหาอ่านดูก็อ๋อท่านเคยปรารภไว้ว่าบุพกรรมของท่านในสมัยที่ พระกัสสปะ สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยในยุคนั้นที่มีพระกัสสปะท่านเป็นพุทธเจ้า ท่านเกิดเป็นพราหมณ์ ชื่อโชติปาละเนี่ย พราหมณ์โชติปาละนี่ท่านก็ นับถือพราหมณ์นะไม่ได้นับถือพุทธ ก็มีความคิดเห็นในแบบของพราหมณ์ ในยุคนั้นก็คงจะ ทำทุกกิริยากันเยอะมากเขา ทุกยุคทุกสมัยเนาะพุทธเจ้าทุกองค์ ล้วนแต่อยากมีคนอยากบรรลุธรรมกันทั้งนั้น อยากเป็นศาสดากันทั้งนั้นไม่มีใครที่อยาก ไม่อยากหลุดพ้นหรอก มีมาหลายยุคหลายสมัยแล้วไม่ว่าจะผ่านพระเจ้ามากี่พระองค์ ก็ต่างล้วนแต่อยากบรรลุธรรมกัน อยากหลุดพ้นกัน ไม่อยากทุกข์กันทั้งนั้นเพราะงั้นก็เลย หาวิธีการต่างๆในยุคนั้นก็คงจะเป็นยุคที่เขาชอบทำทุกกิริยากันอย่างมาก อันนี้สงสัยนะแต่ท่านไม่ได้เขียนมากขนาดนั้นหรอกที่ไปอ่านมีนิดเดียว ท่านก็เลยเหมือนว่า พอได้รู้ว่ามีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ย แต่ว่าไม่เห็น พระกัสสปะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ทรงทำทุกกิริยา นั่นก็เลยเหมือนว่ามองว่ามันจะใช่เหรอ ความบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นของที่ ยิ่งใหญ่มาก หาทำได้ยากมาก แล้วท่านทำแค่นี้แล้วจะได้เหรอ มันเป็นวาจาที่คิดปรามาสเพียงแค่น้อยนิดเอง ไม่เชื่อว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้แล้วจะสามารถเป็นพระพุทธเจ้าได้ ด้วยความเห็นและทิฏฐิมานะของท่าน ในสมัยที่เป็นพระ มันก็เลยว่า ไอ้ตรงนี้กลายเป็นกรรมที่ทำให้ท่าน พอแสวงหา หนทางการพ้นทุกข์เนี่ย ก็เลยต้องกลับมาชดใช้ทำกรรมตรงนี้ แล้วก็ต้องทำตรงนี้ ทำแล้วให้เห็นด้วยตัวเองว่ามันไม่ใช่ทาง เมื่อพอท่านเห็นด้วยตัวเองแล้วว่าไม่ใช่ทางเนี่ย ก็เริ่มมาพิจารณาและทบทวนใหม่ ว่าการที่ อย่างการเนรมิตของ ท่านอะไรนะที่ว่า มาดีดพิณให้ท่านฟัง ลองใต้สายพิณดูว่าถ้ามันตึงไปมันขาดมันเป็นยังไง หย่อนไปมันก็ไม่มีเสียง แต่พอตั้งสายพิณดีๆเสียงก็ไพเราะ นั่นก็เลยฉุกคิดได้ว่า มันมีแต่ทางสายกลางเท่านั้นที่จะทำให้คนหลุดพ้นได้ แต่จุดประสงค์หลักเนี่ย ที่อยากเอามาเตือนสติพวกเรา คือการระมัดระวังเรื่องคำพูด สิ่งที่เราพูดเราคิดเนี่ยเราคิดหรือว่ามันถูกแล้ว มันดีแล้ว การที่เราจะตำหนิติเตียนผู้ใดนั้น เราเข้าใจหรือว่าเราเข้าใจเขาถ่องแท้แล้ว อย่างสมัยที่พระองค์ทรงปรามาสหรือตำหนิพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเองก็ยังไม่ได้เข้าใจว่าความเป็น พระอรหันต์นั้นเป็นยังไง แต่ท่านมีแค่ความคิดนึกส่วนตัวของท่านว่ามันต้องเป็นแบบนี้สิมันถึงจะเป็นพระอรหันต์ได้ แค่ที่ดีตัวนั้นนะทำให้ท่านต้องรับกรรมวิบากตัว6 ปี กว่าจะรู้สึกตัวได้กว่าที่จะ กลับตัวพลิกสถานการณ์มาสู่ความบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ แต่ถามว่าตรงนี้ต้องผ่านไหมก็ต้องผ่าน ถึงว่าถ้ารู้ตัวก่อนแล้วไม่ต้องทำอย่างนี้ได้ไหมมันก็ยาก เพราะเมื่อทำกรรมอะไรแล้วเนี่ยมันก็ต้องรับผลของกรรมนั้น แต่ทีนี้เราถ้าเป็นอย่างพระองค์เนี่ยพระองค์ยังมีสติปัญญาที่และบุญบารมีที่มาก ยังสามารถที่จะพลิกกลับมาเป็นพระเจ้าได้ โดยไม่เรียกว่าไม่ดับขันธ์ซะก่อนตอนนั้น แต่ถ้าเป็นพวกเราล่ะ ถ้าเรายังงมงายอยู่กับความเห็นผิด ความคิดผิดๆอยู่ยึดติดกับสิ่งที่ผิด สิ่งที่ทำให้ตัวเองทุกข์สิ่งที่ทำให้ผู้อื่นทุกข์ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำ สายตา การแสดงออกหรือเรื่องของจิตใจที่เรากระทำกันแล้ว แล้วเราก็ทำแล้วทำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกโดยที่ไม่ได้สำนึก ถึง เหตุการณ์เรื่องราว แม้แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นในใจตนเองก็ไม่ดูเนี่ย เราก็คงตายเปล่า คงไม่เหมือนพระพุทธเจ้าแน่ พระองค์ยังมีโอกาสแต่เราจะมีโอกาสแบบท่านไหม บารมีสะสมบุญบารมีเราสะสมได้ครบ30ทัศแบบท่านหรือเปล่า เพราะงั้นมัน ในส่วนตัวอาตมาถึงได้มองว่ามันเป็นเรื่องอันตราย อย่างเมื่อเช้าเนี่ยอาตมาที่เปิดเทศธรรมะหลวงพ่อนะ หลวงพ่อพูดถึงนางพระสมาวดี ที่ต้องเป็นพระโสเภณี แค่คำคำเดียว แค่คำคำเดียว แค่คำว่าโสเภณีไหนมันบ้วนน้ำหมากเปิดผ้าแค่นั้นเอง พอดีคนที่บวชเป็นพระอรหันต์ด้วย แค่คำพูดคำนี้คำเดียวนี่ท่านต้องเกิดเป็นโสเภณีไม่รู้กี่ชาติ ทั้งที่สร้างบุญบารมีมากมาย เกิดเป็นลูกเศรษฐีเกิดเป็นลูกเรียกว่าเป็นคนสวยคนงามที่สุดในเมือง แต่เรื่องคำพูดเนี่ยที่ปากพล่อยๆหน่อยเดียวเนี่ยเผลอสติหน่อยเดียว แล้วเราล่ะเผลอกี่วันกี่ครั้ง เราพูดโดยไม่ยั้งคิดเนี่ยกี่ครั้งนับได้ไหม แล้วคิดว่ากรรมวิบากที่จะต้องไล่รับเนี่ยมันจะมากน้อยแค่ไหน จากการที่เราไม่มี สติในการพูดการคิดการทำ ไม่มีสติแม้แต่จะดูจิตใจตัวเองเลยว่าจิตใจตัวเองนั้นเป็นยังไงบ้าง ผลที่มันเกิดขึ้นกับใจตัวเองเนี่ยมันสุขหรือมันทุกข์ ไอ้ที่มันดิ้นรนขวนขวาย เห็นแต่เรื่องของคนอื่นการกระทำของคนอื่นคำพูดของคนอื่นแล้วก็ว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้เลวอย่างนั้นเลวอย่างนี้ แค่คิดคนที่คิดก็ได้รับกรรมวิบากไปแล้ว มันก็ทุกข์แล้ว คนที่เราไปคิดแล้วไปตำหนิเขาเนี่ยเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย แต่เราสิดิ้นรนอยู่ในใจ ดิ้นรนคุกคักคุกคักเห็นไหมเวลาจะทำสมาธิมันก็เกิดปรากฏแต่เรื่องการกระทำของคนอื่นคำพูดของคนนั้นคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้ แต่บางทีจะฟังธรรมรักษาศีลมันก็ยังแวบไปคิดถึงเรื่องคนนั้นคนนี้อีก ใจก็หาความสงบ ชั่วขณะจิตเดียวก็ยังได้ยาก มันก็กลายเป็นว่า เราทำชีวิตตัวเองให้ เรียกว่าใช้ชีวิตอย่างประมาท ทำชีวิตตนเองให้ล้มเหลวและผิดพลาดอยู่เรื่อยๆและกรรมที่ทำไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้น จนกว่าเราจะมีกำลังเพียงพอที่จะ ไม่กลับมาเกิด แต่อย่าคิดว่าถ้ายังเกิดอยู่จะหนีกรรมเหล่านั้นพ้นมันไม่พ้นหรอก แล้ววันวันหนึ่งที่อย่างที่บอกวันวันหนึ่งเราทำกันมากน้อยแค่ไหน ถ้าว่างๆลองเอาปากกากระดาษสักแผ่นก็ได้ลองติ๊กดู พอเราคิดชั่วปั๊บลองติ๊กสักทีคิดชั่วปั๊บติ๊กสักทีลองดูก็ได้ แต่ต้องให้ไวหน่อยนะเพราะมันคิดเร็วมันหายเร็วมันดับเร็วพวกนี้ แต่แค่แวบขณะจิตเดียวหรือแค่งูแลบลิ้นนี่ที่มันปรากฏเนี่ย ถ้าเราติ๊กได้เนี่ยโอ้โหวันวันหนึ่งคงไม่ใช่น้อย หน้ากระดาษหนึ่งหน้ากระดาษจะพอหรือเปล่าปากกาหนึ่งแท่งจะหมดไหม อย่างการที่เราต้องขีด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 กับอารมณ์ความคิดในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีที่เกิดขึ้น แล้วหนึ่งขีดหนึ่งขีดเนี่ยถ้าเกิดเป็นหนึ่งขีดที่จะต้องชดใช้500ชาติเนี่ยก็คูณเข้าไปแล้วกันว่ากี่ขีดต่อวัน อย่างพระนางสามาวดีนี่ ถ้าจำไม่ผิดนี่ต้องชดใช้เกิดเป็นโสเภณีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า500ชาติ แล้วอย่างเรา ที่เราทำอยู่คิดกันอยู่ เมื่อวานอย่างพูดคุยสนทนาธรรมกับหลายๆคนก็ยังมีความประมาทมีความพลาดพลั้ง ในเรื่องของการใช้วาจา อารมณ์ความคิดหรือการกระทำอยู่ ดังนั้นบุคคลที่ เข้าสู่หนทางของนักปฏิบัติ ท่านจะระวังเรื่องพวกนี้มาก เพราะไอ้แค่กรรมเก่า ที่ท่านเห็นอยู่ท่านก็บอกมันก็จะแทบจะใช้ไม่หมดอยู่แล้ว แล้วจับพลัดจับผลู เรายังไม่ได้เป็น พระอริยบุคคลแล้วก็ตั้งต้นตั้งแต่พระโสดาบันนี่ โอ้โห มันจะต้องชดใช้เท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดแล้วเกิดมาใหม่ เราไม่ได้เจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้เจอครูบาอาจารย์ไม่เจอพระธรรมคำสอนเลย แล้วเราก็ กระทำความชั่วความเลวซ้ำๆเดิมๆอีก มันจะตามชดใช้กันหมดไหม มันก็น่ากลัวนะ ถ้าคิดเราก็ว่ามันก็น่าเป็นเรื่องน่ากลัวนี่กรรมเก่าแล้วก็แทบจะตามชดใช้กันแทบไม่หมดแล้ว เพราะงั้นบุคคลที่รู้แล้วเข้าใจแล้ว กรรมเก่าท่านก็ พยายามที่จะชดใช้ให้หมดสิ้น มีอะไรที่พอรู้เข้ามาว่ามันจะต้องชดใช้นะไปทำเขาไว้ชดใช้ก็ได้ก็ชดใช้เข้าไปผ่อนส่งเข้าไป อย่างน้อย เราไม่สามารถคืนได้หมดแต่ผ่อนส่งให้เจ้าหนี้เจ้าหนี้ก็คงเมตตาสงสารบ้างแหละ กรรมใหม่ก็พยายามให้มันมีแต่กรรมที่เป็นกุศลกรรมที่เป็นความดี กรรมที่จะเป็น ส่วนในการสนับสนุนให้เข้าถึงมรรคผลนิพพาน ท่านก็จะเลือกทำเอาละ เรียกว่าจะไม่นิ่งดูดายต่อกรรมการกระทำที่เราเรียกว่าความชั่วก็ละความดีก็พยายามทำมันก็ตรงกับหลักที่พระองค์ทรงบอกแสดงอยู่แล้วว่า ให้พวกเรานั้นละชั่วทำดี สิ่งที่เป็นความชั่วไม่ว่าทางกายวาจาใจเนี่ยพยายามละให้ได้มากที่สุด ถึงมันยัง ควบคุมบังคับจิตใจไม่ได้แต่ก็อย่าให้มันออกมาทางกายและวาจา เพราะถ้ามันลอดออกมาแล้วนี่ มันแก้ไขยาก มันกระทบกระเทือนถึงหลายๆคน แต่เมื่อมันยังอยู่ในใจเรานี่มันจะดิ้นพรวดพลาดพรวดพลาดดิ้นยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันก็เหมือนยังเสือร้ายก็ยังอยู่ในใจเรายังอยู่ในกรงขังเรา เราก็ยังพอที่จะฝึกหัดขัดเกลากำลาบ ค่อยๆบ่มเพาะ สั่งสอนไปอบรมไป จากเสือที่ดุร้ายก็กลายเป็นเสือที่เชื่องได้ นั่นก็เรื่องของที่มันยังอยู่ในใจเรา แต่ถ้ามันลองหลุดออกมาแล้วนี่ เราจะตามแก้ตามเรียกว่า ไปปรับทิฏฐิความเห็นคนที่เขามองเราแบบนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมาก ก็มีอย่างเดียวก็คือก้มหน้าก้มตารับกรรมไปรับผลของมันไป เวลาที่มันเกิดขึ้นก็อย่าตีโพตีพาย อย่าไปท้องถามหาว่าเราทำกรรมอะไรมาถึงได้เป็นแบบนี้ เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้น ไม่ว่าจะ สุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บ ความเสื่อมอะไรต่างๆมันก็เกิดจากกรรมที่เรากระทำทั้งนั้นไม่ได้มีอะไรที่นอกเหนือจากนี้เลย ถ้าเราหมั่นสังเกตคอยตรวจตาดูให้ดี เราก็จะรู้ด้วยตัวเองเลยว่าโอ้ไอ้โลกนี้มันเกิดจากเพราะกรรมอย่างนี้นี่เอง เราก็จะได้เข้าใจว่า กรรมที่ทำแล้วเนี่ยมันให้ผลแน่นอน มันจะได้เอามาสั่งสอนจิตใจตัวเองให้เกิดหรือว่า เกิดการระมัดระวังมากขึ้น เกิดความละอายและเกรงกลัวมากขึ้น เกิดจิตใจที่ อ่อนน้อมถ่อมตนมากขึ้นเพราะรู้ว่า สิ่งเหล่านี้เมื่อทำไปแล้วมันต้องได้รับผลแน่นอนนะ ก็เลยพอได้ยินได้ฟังเมื่อเช้าด้วยมันเป็น สิ่งเดียวกัน ที่เราคิดอยู่แล้วนะ หลวงพ่อได้เปิดจังหวะหลวงพ่อพูดถึงนางสามาวดีพอดี แต่เราจับจุดตรงที่โทษของการ ใช้วาจาในการติเตียนผู้อื่น ทั้งที่รู้จริงหรือไม่รู้จริงเมื่อใช้ไปแล้วก็ต้องได้รับผล เมื่อถ้าบอกว่าอย่างที่บอกถ้าทำไปแล้วแล้วก็ต้องรับผล500ชาติในผลของการกระทำในการติเตียนผู้อื่นนั้น ก็ลองดูแล้วกันแต่อย่างตัวอาตมาเนี่ย อาตมาเคยเจอแล้ว เคยเห็นมาแล้วแล้วก็โดนมาแล้ว แล้วถ้ายังเกิดอยู่ในชาติต่อๆไปก็คงไม่พ้นกันก็คงโดนเหมือนกัน นะท้ายสุดของการพูดคุยกันวันนี้ก็ขอให้พวกเรานั้น เป็นผู้มีความสุขความเจริญมีความก้าวหน้าในทั้งทางโลกและทางธรรมธรรมใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้แล้วก็ขอให้พวกเรานั้น ได้เข้าถึงซึ่งธรรมเหล่านั้นเถิด